อรุณสวัสดิ์นะครับ วันนี้ครับ เช้านี้ที่ Shock Point วันนี้ประมาณ 7:30ครับ ก็ เหมือนเดิมครับ คิวรถคิวแรกครับประมาณ 7:30วันนี้พี่เขา ฟอร์จูเนอร์ชุดใหญ่ครับ เป็น ฟอร์จูนเนอร์ Legender วันนี้จะมา จัดสเต็ปยก 2 นิ้ว ชุดใหญ่ไฟกระพริบโช้ค OEM 2.5 วันนี้เราเลยจะมาตามติดเจ้าคันนี้กันครับว่า คันนี้ทำอะไรบ้างกับสเต็ปยก 2 นิ้วครับ
เออแสดงว่าลูกค้าแม่งกลัวกูเพราะอย่างนี้แน่ ไม่เข้ากัน มันมี8 นิ้วมี
อันนี้เราก็เปลี่ยนตัว drop เพลาขับนะครับ อันนี้ของเดิม คือหน้าตามันไม่ได้ต่างจากเดิมเลย หน้าตามันก็ประมาณของเดิมนั่นแหละ แต่แค่มันทำให้เนี่ย ชุดระบบเพลาขับหน้าครับ มันเลื่อนชุดเพลาขับหน้าลงมาครับเนี่ยลงมาทั้งเต็นท์เลยทำให้มุมเพลาข้างหัว CV joint เนี่ย มันไม่ชันจนเกินไป เวลายกขึ้นไป 2 นิ้วทำให้ไม่เจอปัญหาเรื่องเพลาขับแตกลูกยางเพลาขับขาดนะครับ อันนี้คือ นี่ช่างกำลังติดตั้งอยู่นี่ อย่างตัวโช้คตัว OEM 2.5 มันมีสปริงสำหรับยก standard แล้วก็โหลด อันนี้เราก็เป็นสปริงเบอร์สำหรับยกครับ มันมีให้เลือกหลายเบอร์ของ PROFENDER สำหรับพูดง่ายๆเลือกสปริงให้เหมาะสำหรับแต่ละคันตามการแต่งด้วย เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันครับว่าคันนี้เสร็จแล้วจะออกมาประมาณไหนครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับผมไปครับ เมื่อกี้เราพูดถึงไอตัว drop เพลาขับไปแล้วนะคันนี้ก็ ใส่โช้คหน้าเป็นตัว OM 2.5 เซ็ตโช้คสำหรับสเต็ปยกโดยตรงว่าคันนี้ยกประมาณ 2 นิ้วเต็มก็คือ เซ็ตโช้คสำหรับยกเลยใครที่เจอปัญหาว่ายกแล้วมีอาการแข็งกระด้างอะไรเงี้ยครับเรามั่นใจว่าที่ Shock Point เรารับจบ เนื่องจากเวลาเรายก 2 ครับ มีเรื่องการเพิ่ม preload สปริงให้รถสูงขึ้น มุมการทำงานของช่วงล่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปเวลาเรายกขึ้นไป เราก็เลยมีการปรับค่าน้ำหนักโช้คใหม่ เพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับ เพื่อให้ feeling ยกกับไม่ยกครับ มีหลายหลายคนถามบอกเลยครับว่าเราเซตมา feeling เหมือนกันครับ ไม่กระด้างแน่นอน แล้วก็เปลี่ยนปีกนกบนเป็นของซันเพื่อรองรับสเต็ปยก 2 นิ้ว เพื่อให้มุมตั้งศูนย์ลง ตัวปีกนกไม่ได้มีส่วนผลช่วยเรื่องความนุ่มแข็ง จะมีส่วนช่วยในเรื่องของ handling การควบคุมพวงมาลัยมุมตั้งศูนย์นะพูดง่ายๆอ่ะให้มันตั้งศูนย์ลงก็เปลี่ยนปีกนกบนของซันเรียบร้อยแล้วชุด drop เพลาขับหน้าเมื่อกี้ที่เรารีวิวไปครับ ด้านหลังก็ใส่เป็นโช้ค OEM 2.5 แล้วก็มีเปลี่ยนสปริงหลังเป็น TGM สำหรับเบอร์ยกอะครับสปริงเทาตัว progressive ครับ แล้วนี่มี drop นี้ด้วยครับ drop กันเซใน Fortuner เวลาเนี่ยครับชิ้นเนี้ยเวลายก 2 นิ้วก็คือ แนะนำควรเปลี่ยน drop กันเซ เพราะว่าเวลาเรายกขึ้นไปครับ เขาเรียกไอเนี่ยเขาเรียกแขนกันเซอ่ะมันจะเหมือนรัศมีวงกลมเวลายกขึ้นไปอ่ะมันทำให้เพลาท้ายเยื้องซ้ายเยื้องขวาไม่เท่ากัน ก็เลยต้องมีชุด drop กันเซ เพื่อให้มุมกันเซอ่ะมันอยู่มุมเดิมกับยกไม่ได้ยกอ่ะให้มุมกันเซมันอยู่มุมเดียวกันนะครับก็เลยต้องมีชุด drop กันเซด้วยเสร็จแล้วคันนี้ เดี๋ยวไปดูทรงรถกันว่าออกมาแล้วเฟี้ยวขนาดไหนเดี๋ยวเสร็จแล้วไปรับชมกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ Fortune ในสเต็ป ยก 2 นิ้วเต็มครับ คันนี้เดี๋ยวขออยากจำไซส์ยางไม่ได้ขอดูไซส์ยางครับ คันนี้ใส่ยางหน้ากว้างเลย 275 55 ขอบ 20 ครับ ก็ เต็มซุ้มพอดี คันนี้พี่ก็บอกว่าใช้แม็กเดิม แล้วก็เปลี่ยนยางผมว่ากำลังดีเลยเพราะแม็กเดิมน่าจะไม่ได้กว้างเยอะครับเพราะหน้าไม่ได้กว้างเยอะมัน คือพูดง่ายว่าความกว้างของแม็กมีผลต่อกับ feeling อยากได้ feeling ดีๆแม็กก็ควรเป็นหน้ากว้างประมาณเดิมเนี่ย feeling ดีสุดแล้วครับ คันนี้ก็ใช้แม็กเดิม เปลี่ยนยางเป็น BFKO2 ครับ ทรงก็จะหล่อๆประมาณนี้ครับ แม็กเดิมยางเดิมทรงก็เฟี้ยวนะเนี่ย เต็มสเต็ปครับ โช้ค OEM 2.5 หน้าหลัง drop เพลาขับหน้า drop กันเซหลัง สปริงหลัง เซ็ตค่าโช้คสำหรับสเต็ปยก 2 โดยตรงจาก Shock Point คือถ้าเป็นเรื่องยก 2 เราค่อนข้างถนัดมาก เรามั่นใจว่าเราทำค่อนข้างจบนะค่อนข้างนุ่มนะครับ จะบอกนี่นิดนึงพี่ดูนี่ครับข้างประตู ข้างประตูมันเขียนเติมลมยางอยู่29ใช่ไหมครับ
ครับ
ผ้าใบประมาณ6ชั้น
ครับ
มันให้เติมอยู่ประมาณ29แต่อันเนี้ยยางพี่มันเป็นผ้าใบ8ชั้นนะครับ
ครับ
ผมแนะนำว่าไม่ควรเกิน30อะขับดีพี่
ได้
แล้วก็โช้คอะครับ มันปรับได้8ระดับ
ครับ
มันมีลูกศรตรงนี้พี่เห็นไหมครับแล้วก็มี เลข1ถึง8ที่ปุ่ม
ครับ
เบอร์1นุ่มสุดเบอร์8ตึงสุดตอนนี้คือปรับไว้กลางๆคือหน้าเบอร์4หลังเบอร์ 3แต่ข้างหลังอะเบอร์3อะ
อ๋อ ครับ
ถ้าพี่มีโหลดบรรทุกอะครับจังหวะนั่งกันเยอะๆจากหลังเบอร์3ก็ขึ้นไปเบอร์5เบอร์6ก็ได้
อืม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ วันนี้ Fortune เสร็จแล้ว4คันในช่วงเช้า เหลืออีก1คันครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับการตกแต่ง Fortuner ใครที่อยากจะอัปเกรดช่วงล่าง Fortuner ไม่ว่าจะเปลี่ยนโช้คระบบเบรกหรือ service พวกลูกหมากครับ Shock Point เรารับจบครับหรือจะจัดทรงจะยกจะโหลดโทรมาคุยกันก่อนได้ครับจบตามงบที่พี่ตั้งไว้ครับโดยงบประมาณเริ่มต้นของ Fortune ก็อยู่ที่ประมาณ ที่เรารับทำอยู่นะครับก็ประมาณ 29,000 บาทจบจนไปถึงประมาณ 95,000 บาทครับสำหรับ Fortuner ใน step อัปเกรดช่วงล่างครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่